สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า หกสิบเจ็ด และหน้า หกสิบแปด เลยค่ะ เจอหรือยังคะ เจอแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ ในที่นี้จะเป็นโจทย์ไอประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะอ่าในที่นี้สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมคือตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ เราจะแทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะจำนวนใดลบด้วย สามร้อยสี่ เท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เรามาใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันค่ะ จะได้ว่านะคะตัวสี่เหลี่ยมนี้เราเรียกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เมื่อเราหาตัวตั้งใช่ไหมคะ เราก็นำผล เราก็นำตัวลบบวกผลลบค่ะ นั่นก็คือ สามร้อยสี่ ค่ะ บวกด้วย หนึ่งพัน ก็คือผลลบใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาหากันเลยค่ะ สามร้อยสี่ บวก หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆใช้สมุดทดได้เลยนะคะ การตั้งทดได้เลยนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ค่ะ ลบด้วย สามร้อยสี่ จึงเท่ากับ หนึ่งพัน ค่ะ เราเวลาตอบนะคะ เอา เอาตัวเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เราหานะคะ มาตอบนะคะ เด็กๆ โอเคไหมคะอ่าเรามาดูความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ สามร้อยสี่ บวก หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ จำนวนใดลบ สามร้อยสี่ เท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ หรือว่าจำนวนใดลบ หนึ่งพัน แล้วก็เท่ากับ สามร้อยสี่ ค่ะ เวลาตรวจคำตอบนะคะ เด็กๆก็เอา หนึ่งพันสามร้อยสี่ ตั้งลบด้วย สามร้อยสี่ มันก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน ค่ะ นั่นก็คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะอย่าลืมนะคะ หาตัวข้างหน้าก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะ ก็นำสองตัวเนี้ยค่ะ บวกกันค่ะ มันก็จะได้ตัวตั้งใช่ไหมคะ ต่อไปเลยค่ะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีนี้เราหาตัวอะไรคะ ตัวตรงนี้เราเรียกว่าตัวลบใช่ไหมคะ เวลาหาตัวลบนะคะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็จะได้ว่าตัวตั้งเนี่ยค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วยผลค่ะ ผลลบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับตัวที่เราจะหาได้ค่ะอ่าเรามาลบกันเลยค่ะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ก็คือตัวตั้ง ลบด้วยผลค่ะ ผลลบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็จะเท่ากับตัวตัวลบค่ะ เท่ากับ ห้าพันห หกร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ลบด้วย ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ เวลาตอบนะคะ เอา เอาตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาตอบนะคะ วิธีการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ จำนวนใดบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือว่า ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งแบบนี้ค่ะ เหมือนที่ครูต่ายยกตัวอย่างไปแล้วค่ะ ก็คือความสัมพันธ์แบบส่วนส่วนรวมแล้วก็ส่วนย่อยค่ะ ถ้าเราหาอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เอาจำนวนหนึ่งไปลบนะคะ อย่างเช่น สิบ ลบ หก เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอา สิบ ลบ สี่ ก็เท่ากับ หก แบบนี้แหละค่ะ หรือว่าถ้าเอาเราเอา หก บวก สี่ มันก็จะเท่ากับ สิบ แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีตัวเลขอยู่ในนี้ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเท่านั้นคือการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ วิธีตรวจคำตอบค่ะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ลบด้วย ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้มันถูกต้องนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ อันนี้มีการบ้านค่ะ การบ้านแบบฝึกหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหน้า สี่สิบเจ็ด มานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ